กราบสวัสดีเพื่อนๆชาว Free Fire ทุกคนกันด้วยนะครับเพื่อนๆทุกคนครับโอเคนะครับเพื่อนๆทุกคนก็ก่อนที่จะไปรับชมคลิปนะครับเพื่อนๆทุกคนก็ฝากเพื่อนๆนะครับคนละหนึ่งไลค์ไปนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปในครั้งต่อไปนะครับเพื่อนๆทุกคนใครที่กดแล้วก็ขอกราบขอบพระคุณมากเลยนะจ๊ะเพื่อนๆทุกคนโอเคครับเพื่อนๆทุกคนก็เดี๋ยววันนี้นะครับก็จะพาเพื่อนๆทุกคนนะครับมารับโค้ดเหมือนเดิมเลยนะครับก็มาดูซิว่ารหัสโค้ดวันนี้จะเป็นในส่วนของอะไรนะครับทุกคนแล้วก็ flash sale ก็ได้หมดเป็นที่เรียบร้อยนะเพื่อนก็ต้องรออีกทีไม่ศุกร์ก็เสาร์ไม่เสาร์ก็อาทิตย์นั้นเพื่อนเพราะเห็นบ่อยมากเลยนะเสาร์อาทิตย์เนี่ยจะมานะครับก็รอดูกันต่อไปนะครับทุกคนโอเคนะครับทุกคนส่วนใครที่ ไม่รู้ว่าวิธีการรับโค้ดรับยังไงนะครับหรือว่าไม่รู้ว่าไปหาโค้ดตรงไหนนั้นเพื่อนแนะนำให้ไปดูคลิปก่อนหน้านี้นะที่ลงล่าสุดเลยนั้นเพื่อนลองกดเข้าไปดูได้เลยนะครับอันนั้นแบบสอน ละเอียดเลยก็ว่าได้นะครับเพื่อนๆทุกคนก็เดี๋ยวรหัสโค้ดนี้ก็จะเป็นในส่วนของ หก ยู แซด นะครับเพื่อนๆทุกคนก็ให้เพื่อนๆทุกคนนะครับคัดลอกในส่วนของตรงนี้ไปนะครับหลังจากนั้นนะครับก็ให้เพื่อนๆทุกคนครับเข้าไปที่ว่าเติมโค้ดนะครับแล้วก็เอารหัสที่เราคัดลอกมานะครับแล้วก็มาใส่ได้เลยนะครับเพื่อนๆทุกคนหลังจากนั้นนะครับให้เพื่อนๆทุกคนนะครับกดยืนยันไปได้เลยนะครับ โอเคนะครับเพื่อนๆคนก็รหัสโค้ดนี้ก็ยังสามารถใช้งานได้อยู่เนาะก็ยังไงนะครับอย่าลืมไปรับกันด้วยนะครับเพื่อนๆคนใครได้มากน้อยเท่าไหร่ก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะจ๊ะ โอเคเพื่อนๆมาดูซิว่าวันนี้เราจะได้กันเท่าไหร่นะครับเพื่อนๆทุกคนวันนี้เราได้มา เก้าสิบ ฟรี ไอ ดี นะครับเพื่อนๆก็รหัสโค้ดนี้ก็ถือว่าเยอะอยู่พอสมควรเลยนะครับเพื่อนๆก็ยังไงนะครับอย่าลืมรีบๆไปรับกันด้วยนะครับเพื่อนๆโอเคมาดูซิว่าในงบ เก้าสิบ ฟรี ไอ ดี นี้จะสามารถจัดไปในส่วนของอะไรได้มั่งเนาะเพื่อนๆมา ก็ทุกอย่างเลยนะยกเว้นกล่องจุ่มแล้วก็ปักธงใหม่เก่านะครับไม่ได้ก็ที่เหลือก็ตรงนั้นคือได้หมดเลยนะครับก็เดี๋ยววันนี้จะจัดเป็นในส่วนของ เน้นชายให้เพื่อนดูแล้วกันนะครับเอาใจสำหรับสายผู้ชายหน่อยนะเพื่อนๆก็เสียดายเนาะไม่มีเน้นหญิงนะครับก็ไม่รู้จะเอาใจผู้หญิงไง <laughs> มีแต่เน้นชายอันนี้ก็ต้องขออภัยเพื่อนด้วยนะครับถ้าเกิดมันไม่มีเน้นหญิงมาให้รีวิวเนาะขออภัยสำหรับผู้หญิงด้วยแล้วกันเนาะเพื่อนๆโอเคมาไม่รีรอแล้วเพื่อนก็รายละเอียดประมาณนี้นะครับลองไปอ่านกันดูเองแล้วกันนะครับก็แต่ละ ไอ ดี นะครับก็จะไม่เหมือนกันเนาะโอเคประมาณนี้เลยนะเพื่อนแต่ที่สำคัญเลยนะครับเขาก็รับประกัน ไอ ดี เกมให้ถึงสามเดือนนะครับแล้วก็มีปัญหาสามารถเคลมได้ทุกยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยนะครับเพื่อนๆมาจะเลยเพื่อนไม่รีรอละ
Nope.
ก็โอเคนะครับเพื่อนคนก็ได้มาเป็นที่เรียบร้อยสำหรับ เน้นชายนะครับหรือว่า ไอ ดี เน้นชายของเราเนาะเพื่อนก็เชื่อม จี จี เหมือนเดิมเลยนะครับเพื่อนทุกคนเดี๋ยวยังไงนะขออนุญาตนะเพื่อนเอาไปล็อกอินสักครู่นะครับเดี๋ยวจะเอามารีวิวให้เพื่อนดูด้วยละกันเนาะว่าเน้นชายจะคุ้มขนาดไหนแล้วก็จะมีปืนอัพให้เราหรือเปล่านะครับเพื่อนคนโอเคเดี๋ยวไงเราไปเจอที่หน้าเกมเลยละกันนะค บ
A few moments later.
โอเคนะครับเพื่อนๆทุกคนและตอนนี้นะครับเราก็ได้ทำการเอา ไอ ดี มาล็อกอินเป็นที่เรียบร้อยนะครับเพื่อนๆทุกคนและนี่นะครับก็คือ ไอ ดี เน้นชายของเรานั่นเองนะครับเพื่อนๆทุกคนก็เดี๋ยวจะรีวิวในส่วนของภายนอกให้ก่อนละกันเนาะเพื่อนก็จะมีในส่วนของหมวก F นะครับที่ไม่ใช่ F แท้แล้วนะครับเพื่อนๆคนก็คือ F อันเนี้ยคือเขาเอากลับมาให้สุ่มรอบสองนะครับเพื่อนๆคนแล้วก็มีในส่วนของผ้าปิดปากดำด้วยนะครับเพื่อนๆคนแล้วก็มีในส่วนของชุดโปลีสีขาวนะครับแล้วก็หมัดไทเกอร์คิงแล้วก็มีในส่วนของกางเกงปีกนกฟ้าด้วยนะครับเพื่อนๆคนแล้วก็มาในส่วนของรองเท้าคาร์บอนสปีดนะครับเพื่อนๆคนก็จะประมาณนี้เลยนะสำหรับแฟชั่นกับหมัดเนาะเพื่อนๆและในส่วนของปืนอัพนั้นก็มีนะครับเพื่อนๆคนก็ยกให้เป็นในส่วนของกอซ่าอัพเลเวลเจ็ดนะครับเพื่อนๆคนนี่นะครับแล้วก็กระบอกที่สองนะครับก็มีในส่วนของซองยาวแมงป่องอัพเลเวลเจ็ดนะครับเพื่อนๆคนอันนี้ยังไม่ได้อัพแปดเนาะก็ไม่เป็นไรนะครับได้อัพเจ็ดแล้วก็ถือว่าคุ้มแล้วนะครับเพื่อนๆคนและกระบอกที่สามนะครับก็คือปืนอัพใหม่นั่นก็คือ พี เก้าสิบ อัพเลเวลเจ็ดมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับเพื่อนๆคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับปืนอัพเนาะมีให้ทั้งหมดถึงสามกระบอกเลยนะครับเพื่อนๆคนก็ส่วนท่าทางก็เยอะอยู่นะเพื่อนๆก็ไม่ได้แย่นะครับในส่วนของท่าทางเนาะก็จะประมาณนี้แล้วก็มีท่าไปไม่ไปด้วยนะครับเพื่อนๆคน <laughs> ปั่นดีนะท่านี้เพื่อนๆก็จะเท่ๆอย่างนี้เลยนะเพื่อนสำหรับ ไอ ดี เน้นชายของเราเนาะก็ไม่รู้จะรีวิวอะไรเพิ่มเติมแล้วนะเพื่อนก็ใครอยากให้ผมรีวิวตัวไหนนะครับก็สามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้เลยนะครับเพื่อนๆคนและที่สำคัญเลยนะเพื่อนๆก็อย่าลืมนะครับไปรับโค้ดกันด้วยนะเพื่อนใครที่ได้มากน้อยเท่าไหร่ก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะครับแล้วก็ใครที่อยากจัดตามเนาะก็ ไอ ดี นี้คือ ไอ ดี เน้นชายนะครับเพื่อนๆทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับท้ายนี้ก็ไม่มีอะไรมากเพื่อนๆก็ฝากเพื่อนๆทุกคนกดไลค์นะครับกดแชร์กด subscribe หน่อยละกันเนาะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปในครั้งต่อไปเนาะเพื่อนๆก็สำหรับคลิปนี้นะครับไว้แต่เพียงเท่านี้ละกันเนาะเพื่อนๆก็ยังไงนะครับขอสักยี่สิบไลค์ไปนะครับก็ถ้าถึงเดี๋ยวจะลั่น ไอ ดี นี้ให้ด้วยนะครับเพื่อนๆคนก็โอเคไว้แต่เพียงเท่านี้ละกันนะเพื่อนก็ยังไงนะครับเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ